หากเอ่ยถึงนักล่าฝันจากเวทีในตำนาน True Academy Fantasia เชื่อว่าออฟปองศักดิ์รัตนพงศ์คือศิลปินอันดับต้นๆที่หลายคนนึกถึง เนื่องจากว่าออฟคือนักล่าฝันตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ยังมีผลงานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันครับขณะที่เพื่อนๆในรุ่นเดียวกันต่างล้มหายตายจากไปจากวงการบันเทิง หรือบางคนก็ผันตัวเองไปทำงานเบื้องหลัง ต่างจากออฟที่เรายังคงเห็นผลงานของเขาอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานเพลง คอนเสิร์ต ไปจนถึงงานแสดง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นแชมป์ True Academy Fantasia ซีซั่น1ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันเมื่อปี 2547 แต่ทุกสัปดาห์ที่ออฟอยู่ในบ้าน AF เขาก็ยังมีความโดดเด่นที่เฉิดฉายออกมา จนทำให้หลายคนมั่นใจว่านักล่าฝันคนนี้ต้องดังอย่างแน่นอน ยิ่งเมื่อถึงสัปดาห์ที่เขาต้องขึ้นเวทีโชว์ศักยภาพในการร้องและเต้นออฟก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่เกิดขึ้นในทุกสัปดาห์ จนในที่สุดผู้เข้าแข่งขันหมายเลข V6 คนนี้ก็สามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 มาครอบครอง หลังจากออกจากบ้าน AF เส้นทางการเป็นศิลปินของออฟก็เดินขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขามีโอกาสได้ร่วมทำเพลงใต้ชายคา GMM Grammy ยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน ระยะเวลาเกือบ 20 ปีในวงการบันเทิง เขามีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามเป็นจำนวนมากครับ แค่อัลบั้มแรกที่สร้างภาพฮิตตลอดกาลอย่างจากคนรักเก่าที่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเปิดฟังและนำมาร้อง cover อย่างต่อเนื่องออฟมีเพลงฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหยุดไม่ได้ขาดใจคำถามที่ต้องตอบของที่เธอไม่รักแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ และเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายเป็นต้นครับในขณะที่ผลงานเพลงประกอบละครของออฟก็เป็นที่จดจำและถูกพูดถึงอย่างมากเช่นกัน แม้ว่าละครจะจบไปแล้ว แต่เสียงของเขาก็ยังสร้างความประทับใจให้แฟนละครและแฟนเพลงผ่านเพลงต่างๆ ที่มีทั้งจุดอ่อนของฉันอยู่ที่หัวใจ เพลงประกอบละครเรื่องสวรรค์เบี่ยง และเพลงเธอคือดวงใจของฉัน จากละครเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขาตอนดวงใจอัคนีออฟไม่ได้มีแค่ความสามารถในการร้องเพลงเท่านั้น เขายังมีผลงานการแสดงหลายรูปแบบที่ทำให้แฟนๆ ได้เห็นว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเกิดมาเพื่อเป็นคนบันเทิงอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นละคร ซิทคอม ซีรีส์ ภาพยนตร์ ละครเวที ไปจนถึงรายการทีวี นักล่าฝันคนนี้ก็เอาอยู่ทุกบทบาทครับ ที่ผ่านมาออฟมีผลงานการแสดงมากมาย อาทิ ตีตระกูลซ่ง อธิษฐานรัก เพลิงทรนง Club Friday The Series 10 รักนอกใจ ตอน เขาเธอและอีกคน แต่ที่สร้างภาพจำอยู่คู่กับออฟมาอย่างยาวนาน คงต้องยกให้บทชีต้า หรือชาตี บทบาทกระเทยแอปแมนเวลาเจอพ่อ ที่ออฟถ่ายทอดออกมาได้อย่างสนุกสนาน จนทำให้ซิทคอมเรื่องเสือชะนีเก้ง ประสบความสำเร็จยาวนานมาถึง 5 ปีครับ เราคงต้องยอมรับว่าตั้งแต่ที่ออฟเปิดตัวเป็น LGBTQ+ เขาก็ได้เผยเอกลักษณ์ความเป็นตัวเองที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆทุกกลุ่ม ซึ่งไม่ได้มีแค่กลุ่มความหลากหลายทางเพศ หรือผู้หญิงเท่านั้น แต่ชายแท้ 100%ก็ยังชื่นชอบฝีมือของเขา ไม่ว่าจะเป็นการแสดง งานเพลง หรือลีลาบนเวทีคอนเสิร์ต ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นนักล่าฝันเมื่อ 19 ปีที่แล้ว ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ออฟได้มีโอกาสก้าวสู่วงการบันเทิง และประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ช่วงเวลานี้จะห่างหายไปจากงานแสดงหน้าจอทีวี แต่ออฟก็ยังมีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆ ล่าสุดกับเพลง อำนาจเงิน เพลงประกอบละคร สงครามเงิน ที่มาโชว์พลังเสียงอย่างที่ไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวังครับ